สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อ หลังจากที่น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการในการปล่อยอัลบั้มชุดที่ สอง ที่ได้จับมือร่วมกับ อาร์ ซี เอ Records ค่ายดังอเมริกา กับชุดที่ สอง สาว rockstar ลิซ่าขึ้นเทรนด์อันดับที่ หนึ่ง ไปทั่วโลก รวมถึงสื่อทั่วโลกต่างก็จับตามองตีข่าวกันสนั่น ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา น้องลิซ่าได้มาปล่อยรูปโปสเตอร์อย่างเป็นทางการชุดที่ สอง แฟนๆ ต่างก็ โอ เอ็ม จี หนักมาก ไม่คิดว่าลิซ่าจะมาคอนเซปต์นี้ เป็นลุคผมซอยสั้นสีดำ แว่นตาสุดเก๋ บวกกับต่างหูเป็นห่วงขนาดใหญ่ โซ่สีขาวนะคะ ที่คล้องคอลิซ่า ต่อด้วยสร้อยคอนะคะ เป็นกระต่ายขนาดใหญ่นะคะ เพิ่มความเท่ประดับด้วยเขี้ยวฝังเพชรนะคะ เป็นรูปดาวขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นการบวกความเท่สุดๆให้กับน้องลิซ่า ถือว่าเป็นลุคที่แปลกใหม่แบบไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ลิซ่าในวงการ เคป๊อป เกาหลีใต้ หลังจากที่ลิซ่าได้ปล่อยรูปโปสเตอร์นะคะ ก็ขึ้นเทรนด์โลกในระยะเวลาอันรวดเร็ว แฟนๆ ต่างก็ โอ เอ็ม จี หนักมากนะคะ บอกว่าลิซ่าลูกสาวซ่อนรูปหายใจไม่ทั่วท้อง ลิซ่า sexy girl สาว rockstar สวยขยี้ใจสุดๆ พูดได้เต็มปากว่าลิซ่าออกจากวงการเคป๊อปไปแล้ว แค่โปสเตอร์ก็คุณภาพคมกริบ ลิซ่าสวยระเบิดร่างทองสมการรอคอยมานาน สะใจที่สุด แฟนๆ ก็ชี้ตรงกันว่าลิซ่าคือราชินีสาวร็อกป๊อปสตาร์ ก็บอกว่าคอนเซปต์นี้หายากสุดๆ สมกับเป็นแฟชั่นไอคอนระดับโลก ลิซ่าเอาอยู่ อย่างไรก็ตามแฟนๆ บอกว่าลิซ่าเพลงใหม่ไม่ได้กลิ่น เคป๊อปมาติดเลยละค่ะ ทุกทางโซเชียลมีเดียนะคะ แฟนๆ ก็ได้มีการโปรโมทรวมถึงค่ายของน้องลิซ่า น้องลิซ่าก็มาลงรูปลงสตอรี่ สื่อต่างก็ตีข่าวอวยยศกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ อย่าพลาดชม ลิซ่าจะปล่อยเพลงใหม่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ เวลาไทยบ้านเราคือ เจ็ดโมงเช้า ตามเวลาสหรัฐอเมริกาคือ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองทุ่มนะคะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ